สวัสดีเพื่อนๆช่องหม่ำโมเดลนะครับ วันนี้มีของใหม่มาให้ดูอีกแล้วนะครับผม เป็น ท่อนะครับ ท่อโลหะ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กเลยนะ ก็เอาไว้สำหรับทำเป็นเส้นท่อรถสิบล้อนะครับผม อันนี้คือผมงอแล้วนะเมื่อกี้ ผมเอาครีม จับแล้วก็งอด้วยมือเลยนะครับ ก็แข็งพอสมควร คุณอาจจะลองใช้เป็นไฟลนก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะงอ นี่นะครับ เป็นเหล็ก เอาไว้เดิน หน้าไปกับคัสซีรถนะครับ วิธีการยึดก็จะใช้กาวยางก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ลวดผูกก็ได้เพื่อความแข็งแรง ตัวนี้เป็นปลายท่อนะครับ มีขายเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวลองใส่ดู นี่ครับ ปลายท่อก็เป็นโลหะนะครับ เงางาม แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเท่ไปอีกแบบ ก็ไปดัดนะครับ ดัดให้เข้ากับรูปทรงของรถคุณนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้านี่คือง่ายแบบง่ายๆนะครับผมสาธิตแบบง่ายๆให้ดูก่อน มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องหลบดัมหลบกันชนให้ดีนะครับ อันนี้คือสาธิตนะครับผม ก็หนึ่งเส้นนะครับ ถ้าคุณซื้อไปคุณก็จะได้แบบนี้เลยครับ หน้าตา ไปลอกกระดาษออกนะครับ เป็นสติกเกอร์แปะอยู่ ความยาวก็ อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าจุดสองเซนติเมตรนะครับ นี่ครับความยาว ส่วนความหนานะครับ น่าจะประมาณ สี่ห้า มิลนะ ความหนา ห้า มิลนะครับ มิล สี่ มิลนะครับ ไม่ถึงห้า ความหนา สี่ มิลนะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นโลหะ ตัดด้วยเลื่อยตัดเหล็กได้นะครับผม นี่เลย